ต่อมาพอเรารับมือเสร็จนะครับรับมือต่อสถานการณ์การถูกบูลลี่ไปแล้วต่อไปสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงนะครับก็คือการดูแลจิตใจตัวเองนะครับการดูแลจิตใจตัวเองสำคัญยังไงอ่ะก็อย่างที่ครูพูดไปตอนแรกนะครับว่าการบูลลี่เนาะมันจะโจมตีไปสู่สภาพจิตใจของเราทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจทำให้รู้สึกเหมือนตัวประหลาดหรือเราอับอายนะครับฉะนั้นการดูแลจิตใจของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการเก็บไว้คนเดียวครูไม่แนะนำเลยนะเราอาจจะลองหาเพื่อนที่ไว้ใจได้เนาะเล่าให้เขาฟังว่าเราถูกบูลลี่หรือหาคุณครูนะครับที่เรารู้สึกว่าพึ่งพาได้นะครับครูประจำชั้นครูที่เราไว้ใจนะครับเล่าให้เขาฟังสักหน่อยก็ได้ครูแนะแนวก็ได้ครูยินดีรับฟังนะต่อมาเมื่อเราระบายได้แล้วออกมาได้แล้ว2หากิจกรรมทำหากิจกรรมต่างๆที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองเกิดความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองอย่างบางคนชอบทำขนมโอเคลุยเลยเราทำเลยนะครับเรามั่นใจในตัวเองเรามีศักยภาพในตัวเองเราก็จะค่อยๆโตขึ้นมาเป็นดอกไม้ที่สวยงามเนาะตามศักยภาพของเรานะครับหรือใครชอบเล่นกีฬาก็ไปเล่นกีฬานะครับใครชอบเรียนหนังสือมาติวให้เพื่อนเรียนหนังสืออันเนี้ยเป็นกิจกรรมต่างๆที่เป็นเชิงบวกเนาะไม่ครูไม่แนะนำให้ไปหากิจกรรมเชิงลบนะครับอย่างแบบการมั่วสุมหรือการพึ่งพาสิ่งต่างๆยาเสพติดหรืออะไรอย่างนี้นะครูไม่แนะนำเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำร้ายตัวเราเองนะครับหากิจกรรมเชิงบวกทำนะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเพิ่มศักยภาพเพิ่ม skill ใหม่ๆให้ตัวเองให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อเรามีสภาพจิตที่แข็งแรงเมื่อเรามีกิจกรรมที่ดีทำนะครับต่อไป ไม่ใช่สิเมื่อเรามีสุขภาพจิตที่แข็งแรงเรามี กิจกรรมที่ดีทำเรามี คนที่รับฟังนะครับต่อมาก็คือเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะครับเมื่อเราพูดออกไปแล้วเราระบายออกไปแล้วโอเคเราปล่อยวางออกไปนะครับเราต้องหัดปล่อยวางให้ได้นะครับถ้าเกิดเรายังคิดวนคิดซ้ำต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเก็บมันไว้เหมือนเดิมเนาะการระบายก็จะไม่ช่วยเรานะต่อมานะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับเราไป4สิ่งแล้วเนาะต่อมาก็คือ แป๊บนึงนึกไม่ออก ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเตรียม ตัวนั่นเองนะครับการเตรียมตัวนะครับอย่างเช่นนะครับเราเคยโดนมา2วันที่ผ่านมาเพื่อนเนี่ยล้อชื่อพ่อชื่อแม่เรานะครับเราก็อาจจะแสดงปฏิกิริยาที่ ไม่พึงพอใจออกไปหรือรู้สึกเขินอายหรือตอบโต้ไปด้วยอารมณ์นะ ต่อมาถ้าเกิดเราได้มีการเตรียมการนะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนล้ออีกแล้วแน่ๆเลยเราจะทำยังไงดีเราอาจจะมีการวางแผนเนาะเช่นการเดินออกไปเลยหรือการอยู่กับเพื่อนเลี่ยงการอยู่คนเดียวเลี่ยงการเป็นจุดสนใจคนเดียวการอยู่กับเพื่อนหรือแม้กระทั่งนะครับ เตรียมจดบันทึกไว้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือการรายงานนะครับอาจจะรายงานต่อผู้ที่ดูแลเราอย่างเช่นครูที่ดูแลเราครูฝ่ายปกครองเราหรือหัวหน้าชั้นนะครับที่ได้รับการมอบหมายจากคุณครูนะครับเนาะการรายงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการ ป้องกันตัวเองจากการบูลลี่เนาะอาจจะดูเหมือนคนขี้ฟ้องแต่ไม่เป็นไรเราต้องดูแลสภาพจิตใจตัวเองเราก่อนนะครับแต่สำคัญเนาะเราจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะสำคัญที่สุดเลยควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้รู้จักอารมณ์ของตัวเองนะครับรู้จักตัวเองให้ดีพอนะครูจะสรุปให้ฟังง่ายๆเกี่ยวกับการบูลลี่เนาะการบูลลี่เป็นการถูกโจมตีอาจจะเป็นการโจมตีนะครับจากกลุ่มคนหรือบุคคลนะครับสู่สภาพจิตใจเราสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เขาต้องการนั่นก็คือทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองทำให้เรารู้สึก อับอายเนาะทำให้รู้สึกกดดันนะครับฉะนั้นนะครับสิ่งวิธีการแก้ที่ครูว่าไปนะครับก็คือการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองการไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนผิดเนาะการไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนผิดหรือไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นจุดด้อยใดๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพของตัวเองเนาะเราไม่เหมือนกันเรามีศักยภาพที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็การจดบันทึกช่วยได้การเก็บหลักฐานก็ช่วยได้แต่ก็ไม่ใช่การท้าทายเนาะการท้าทายแบบว่าเช่นอ่ะด่ามาเลยแล้วฉันจะอัดคลิปไว้เนาะหลายๆครั้งที่เราเห็นนะครับในข่าวในทีวีเนาะอันนั้นไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าอาจจะเป็นหนทางไปสู่ความอันตรายได้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงความอันตรายนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเนาะหาเพื่อนนะครับที่ไว้ใจพูดคุยกันหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวนะครับเนาะเท่านี้นะครับการบูลลี่ต่างๆนะครับก็จะทำให้เรานะครับรู้สึกว่าอับอายน้อยลงหรือแม้กระทั่งบางคนนะสามารถจัดการกับมันได้จนการบูลลี่ไม่สามารถทำอะไรจิตใจเราได้เลยนะครับสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะครับถูกบูลลี่รูปร่างเราอาจจะพึงพอใจแต่เขาอาจจะไม่ชอบเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบคนผอมบางคนอาจจะไม่ชอบคนอ้วนอันนั้นคือปัญหาของเขานะเขาไม่ชอบคือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรานะเราอาจจะชอบหุ่นร่างกายของเราในตอนนี้ที่เราอวบๆนิดๆอย่างครูนะครับครูก็ไม่คิดว่าครูเป็นจุดด้อยอะไรครูก็ยังคิดว่าครูมีความสุขอยู่นะครับฉะนั้นเมื่อเราพึงพอใจในตัวเองถ้าเกิดสมมุติว่าครูยังไม่พึงพอใจในตัวเองกับความที่ครูยังไม่ผอมมากครูก็แค่ไปลดน้ำหนักหรือไปออกกำลังกายมากขึ้นเนาะดูแลตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยก็คือหนทางกิจกรรมที่ครูบอกไว้ว่ากิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกพัฒนาตัวเองนะครับแต่ทีนี้เมื่อครูพึงพอใจแล้วครูก็แค่ดูแลตัวเองไม่ให้ ครูดูโทรมไปกว่านี้หรือไม่ให้ครูดูแบบ เป็นขี้โรคไปมากกว่านี้เนาะครูแข็งแรงนะครับฉะนั้นครูก็จะอยู่ของครูแบบนี้ด้วยความสุขของครูนะครับฉะนั้น หวังว่า เด็กๆนะครับจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้นะด้วยตัวของเราเองหรือแม้กระทั่งเพื่อนลองหาเพื่อนทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสิ่งที่เราสนใจนะครับจะเป็นการเต้น เล่น กีฬาเนาะกีฬาก็ได้หรืออาจจะเป็นกลุ่ม e-sport ก็ได้นะครับเนาะแต่สุดท้ายแล้วนะครับเราต้องหาประโยชน์จากกิจกรรมเหล่านั้นให้ได้เพื่อมาพัฒนาตัวเองนะครับ ก็สำหรับการบูลลี่ก็สรุปง่ายๆเท่านี้เลยนะครับก็หวังว่า เด็กๆนะครับจะนำเทคนิคที่คุณครูสอนวันนี้นะครับเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะแล้วก็ไปสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะครับจำไว้เสมอนะครับทุกคนมีความแตกต่างกันแล้วก็ทุกคนมีศักยภาพที่แตกต่างกันหามันให้เจอแล้วก็ทำให้มันเปล่งประกายขึ้นมานะครับเพื่อความสุขของตัวเราสู้ๆ